อ่ะแต่ตอนนี้ปรับอารมณ์มาอัปเดต
ได้เลย ครับ ขอเป็นเสียงของเจ้าตัวก่อนเลย
อัพ เออแม่จะพามาอัปเดตหน้าแม่
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไม่ได้จริงๆอ่ะแม่สิตางศุ์บัวทองคุณผู้ชมค่ะเป็นการพัฒนาการความสวยของแม่คือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนน่าจะทราบกันอยู่
<laughs> ครับ
แม่เขาอยู่ในช่วงแบบขั้นตอนในการที่จะแบบรอให้สวยพริ้งกันอยู่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าแม่สิตางศุ์เนี่ยถูกบูลลี่มาตลอดเกือบหกสิบปีก็คือเกือบชี้วิตอะนะคะโดนบอกหน้าผีหน้าปรุหน้าปลวกและนี่คุณผู้ชมที่เราขึ้นให้ดูครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามคือการทำศัลยกรรมของแม่เนี่ยนะต้องมีการผ่าตัดใหญ่ถึงสามครั้ง
อ่าฮะ อุ๊ย โอ เออ โอ้โฮ อืม โอ้โฮ ไล่เรียงมาคุณผู้ชมฮะ จากภาพที่เห็นตรงนี้นะฮะ ครั้งแรกสุดเนี่ย เริ่มจากทุบโหนกแก้มทุบกราม
ค่ะ
ทำวีไลน์เสริมคางก่อน แล้วก็กรีดปาก ดูครั้งที่สองครับคุณผู้ชมครับ เสริมจมูกต่อ เสร็จแล้วครั้งที่สามเนี่ยก็คือการดึงหน้าเก็บรอยเหี่ยวย่น
อุ๊ย
เสริมหน้าผาก แล้วก็เป็นหน้าผากที่หล่อมาจากประเทศเกาหลีใต้ด้วย เรียกว่าสุดท้ายตรงนี้มันจะสวยครบสูตรแน่นอนนะฮะ
นี่
ลองดูภาพครับคุณผู้ชมฮะ นี่ครับตอนนี้นะ ล่าสุดตอนนี้ เห็นไหม วีไลน์มันชัดเจนมาก
ใช่แต่คุณผู้ชมดูอย่างนี้อย่าเพิ่งแบบคิดในใจว่าหรออย่างนี้นะไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้นะคะแม่เนี่ยบอกว่าอ่ะเพิ่งไปทำมาเจ็ดวันเท่านั้นเองมันยังไม่ยุบหน้ายังบวมอยู่เพิ่งเพิ่งผ่านการผ่าตัดครั้งสุดท้ายมานะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตอนนี้แม่สิตางศุ์ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเธอมีไอดอลความสวยคือสาววุ้นเส้นวิริธิภาค่ะแต่ว่าหน้าใหม่ที่ทำออกมาแม่หลายคนเนี่ยนี่นี่เหมือนพี่พี่วุ้นเส้น
อ่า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  ครับ อื ม อ๋อนี่ ครับ อันนี้พี่วุ้นเส้นนะ
พี่วุ้นเส้นอ่ะแม่อยากได้แบบนี้แม่ชอบแม่ชอบพี่วุ้นแต่ทีนี้มีคนบอกงี้ค่ะว่าอุ๊ยทำออกมาเนี่ยมันฟ่านปิงปิง
เออ ครับ แล้ว ฟ่านปิงปิง จากแดนมังกร
ใช่อะยังไง
โอ้นี่นี่นี่ฟ่านปิงปิง
คนนี้คือฟ่านปิงปิงเอาไปถามแม่ดีกว่าฟ่านปิงปิงไหมแม่
เออก็จริง
ก็อย่ามาเป็นฟ่านปิงปิงเหมือนกันสิ ฉันไม่ได้มาอวดรวยอวดสวย ในเมื่อแม่เป็นอีผีโดนด่าเรื่องเดียว งานนี้เลยเกิดขึ้น แต่ว่าเชิดก็ต้องเชิด ถ้าพวกเธอจะเป็นเนี่ยผ่าตัดครั้งเดียวก็เป็นได้แล้ว แต่ฉันถ้าผ่าตัดสามครั้งสองเดือน ไอดอลเลยคุณวุ้นเส้นค่ะ ที่ฉันได้ผัวคนนี้มาก็เพราะเขาบอกว่าหน้าคล้ายคุณวุ้นเส้น <laughs> แล้วหล่อนเก่งไม่ว่ามีเรื่องอะไรหล่อนเชิดตลอดนะชอบฟ่านปิงปิงเขาเป็นไอดอลของกระเทยไทยแลนด์ทั่วประเทศ สมัยแม่ก็พวกตรงฟางผู้ฝ้าย ฝึกคัมภีร์เทวดาแล้วกลายเป็นกระเทยไงเก่งสุดก็คือกระเทย พวกสวยๆนิสัยเลวๆตั้งเยอะ ตอนนี้เจอกับฉันเลย จะมาฟ่านปิงปิงเหมือนแม่ไม่ได้เพราะหน้านี้มันสี่ล้าน
เออเอาสิ
ชอบแม่มากแม่มีการเปิดแมสและโชว์หน้าซ้ายขวา
เน่ ให้เช็คกันไปก่อนเลย
<laughs> ฟ่านปิงปิงแม่ว่านะคะคือ
ครับผมโอ้ไม่ใช่ฟาดธรรมดาฟาดมากด้วยเมื่อกี้เออ
ฟาดมากคุณผู้ชมอ่ะดูกันเอาเองคุณผู้ชมว่าเหมือนใครนะคะแต่ที่แน่ๆแม่บอกชาวเน็ตอย่างนี้อย่าคิดมาบูลลี่แม่อีก
ครับ โอ้ย อันนี้เหมือน อันนี้เหมือน
เออแม่จะด่ากลับ นี่
เออคือแม่จะเป็นแบบสวยแล้วสู้ฟาดกลับ
แม่ แม่บอกว่าแม่สวยแล้วแม่ก็สู้คน
เออเอ๊ะแยกไม่ออกแล้วไหนสิตางอยู่ตรงไหน
เออ <laughs> คุณ
ตรงนี้หรือเปล่า
แม่อยู่นู่น
อ๋อแม่อยู่นู่นนะ
ใช่ค่ะ
นี่แอบรอดูอีกสักประมาณสักหนึ่งเดือนได้ไหมที่มันจะยุบแล้วเข้าที่เพิ่มขึ้น
อยากเห็น
แล้วไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมฮะหลังจากนี้มีแพลนจะทำเรื่องของผิวอีกนะผิวหน้าพวกหลุมเหลิมตรงนี้มันต้องใช้เวลา
ผิวหน้า ค่ะ
โอ้ก็อยากเห็นเหมือนกันคือหนึ่งอย่างเนี่ยที่หลายคนติดตามแกในความเป็นไอดอลคือความสู้จิตใจที่มันไม่แพ้ต่อการบูลลี่อ่ะ
ใช
ผมประทับใจตรงนี้มากจริงๆนะแม่นะโอ้ที่เหมือนเลย
่
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
<laughs> เออ